แพท ณปภาขวัญใจหนุ่มในเครื่องแบบวิ่งมาราธอนง้อ ก่อนหน้านี้แพท ณปภาได้มีการออกมาเปิดใจกลางรายการดัง ถึงสถานะหัวใจของตัวเอง ว่าตอนนี้เนี่ยมีหนุ่มนอกวงการ ซึ่งอายุห่างกัน สิบสี่ ปี ตามจีบและกำลังคุยคุยกันอยู่ ด้วยอายุที่ห่างกันเยอะ และตอนนี้ความรักแพทก็ยกให้ลูกไปหมดแล้ว ล่าสุดค่ะแพท ณปภาได้มาเมาส์มอยในรายการโดนเทเซมาที่แพท โดยแขกรับเชิญอย่างดีเจมะตูมเตชินก็ถามกลับว่าไปพัทยากับใคร ช่วงนี้หัวใจเป็นยังไงบ้างทำเอาสาวแพทถึงกับเขินหนัก ก็ตอบว่าหัวใจดี จากนั้นดีเจมะตูมก็ถามต่อว่าแยกย้ายจากเครื่องแบบแล้วไงต่อ สาวแพทก็เลยตอบว่าสงสารเครื่องแบบไปจีบเขาเหมือนกัน เพราะว่าชอบ ฉันไปต้อเขาผ่านทางอีนัฟไปกินข้าวแล้วก็บอกนัฟโอเค คนนี้แหละ สี่เดือนผ่านไปขอบคุณค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ผู้ชายงงมาก ขออนุญาตพูดตรงนี้ว่าวิ่งมาราธอนง้อกูกูสวยมาก ขอโทษจริงๆ วิ่งจากดินแดงมาพระรามสามวิ่งจริงๆนะวิ่งเอง เขาน่ารักมากจริงๆ ทุกวันนี้ถึงยังต้องคุยอยู่ไง โดนแขกรับเชิญถามจี้ตรงๆแบบนี้ทำเอาสาวแพทเขินไม่หยุด ต้องรอติดตามต่อไปค่ะว่าสถานะหัวใจของสาวแพทจะเป็นอย่างไร